เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงป่าซี่โครงหมูในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ บ้านๆกินกะสวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับก็ วันนี้เป็นเมนูกระดูกหมูนะครับ แต่เราหัวใหม่น่าจะบวมๆนิดนึงช่วงนี้อยู่แต่บ้านทานแต่กับข้าวที่ทำเองครับ ก็ไม่ได้ตัดผมนานแล้วตั้งแต่โควิดมานะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เป็นเมนูง่ายๆเป็นแกงป่ากระดูกหมูนะครับมาดูแกงป่าในสูตรของโจ๊กนะครับอันนี้ไม่ได้อ้างอิงสูตรคนอื่นนะครับสูตรที่โจ๊กทำทานเองบ่อยๆจะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่า ส่วนผสมนะครับกระดูกหมูนะครับ เป็นกระดูกอ่อนชิ้นใหญ่แล้วก็มาสับให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่า เราทำแกงเนี่ยเราไม่มีเวลาตุ๋นนานนะครับฉะนั้นถ้าชิ้นใหญ่ก็จะเปื่อยยากนิดนึงนะครับ พริกแกงเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับสูตรพริกแกงเผ็ดเดี๋ยวโจ๊กจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับตรงในส่วนรายละเอียดคำอธิบายนะครับเลื่อนลงไปดูได้แล้วคลิกไปดูได้นะครับจะมีสูตรพริกแกงบอกอย่างละเอียดนะครับ อันนี้ก็พริกหยวกนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดฉีกนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ กระชายซอยนะครับ อันนี้มะเขือพวง โจ๊กจะปรุงรสแค่น้ำปลาอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยที่บ้านโจ๊กทานแบบนี้ถ้าใครที่ติดผงปรุงรส เนี่ยนะครับพวกผงปรุงรสอะไรแบบนี้ก็ใส่ไปได้นะครับผงชูรสอะไรซอสต่างๆก็ใส่ได้แต่ที่บ้านโจ๊กจะน้ำปลาอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าในพริกแกงเนี่ยเราจะมีกะปิมีเกลือมีส่วนผสมต่างๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใบกะเพรา ในส่วนของผักเนี่ย ถ้าใครที่ชอบทานสามารถใส่พวกมะเขือเปราะ ข้าวโพดอ่อนอะไรแบบนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เวลาตุ๋นกระดูกนิดนึง โอเคครับตอนนี้ตั้งหม้อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเปิดที่ดูดควันนิดนึงเพราะว่ากลิ่นมันจะแรง ฉุนมากนะครับเดี๋ยวจะทำต่อไม่ได้ เริ่มจากน้ำมันนะครับ แกงป่าโจ๊กจะใช้น้ำมันนะครับมันจะมี2สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือใช้พริกแกงเอาไปเคี่ยวกับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำซุปเลยแต่ถ้า ทำในแบบของโจ๊กที่บ้านโจ๊กนะครับเขาจะเรียกแกงแบบนี้ว่าแกงน้ำมัน คือแกงเผ็ดที่ไม่ใช้กะทิ นั่นเอง แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะครับใส่ลงไปเลย เราจะผัดพริกแกงกับน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ให้มีกลิ่นหอมก่อน โอเคได้แบบนี้นะครับเราก็จะเอากระดูกหมูนะครับกระดูกอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย อ่ะ ตรงนี้ทิ้งไว้อย่างนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับไม่ต้องคนมากรอให้เขาเริ่มสุกที่ผิวไปทีละฝั่งทีละฝั่งนะครับแล้วก็ค่อยมาคนโอเคพอกระดูกหมูเริ่มสุกนะครับ ก็ใส่กระชายลงไปผัดเลย ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับรอกระดูกสุก ตอนนี้กระดูกเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำนะครับลงไป เป็นน้ำเปล่านะครับแต่ถ้าใครมีน้ำซุปกระดูก ที่ทำสต๊อกเก็บไว้ก็เยี่ยมเลยครับอันนั้นเหมาะมาก เอาแค่พอท่วมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟ เดี๋ยวพอเดือดเนี่ย เราก็จะตั้ง พอเดือดแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราก็ลดไฟลงมานะครับแล้วเราก็ตั้งไปสักประมาณ15นาที กระดูกอ่อนถ้าเป็นชิ้นขนาดนี้ก็น่าจะทานได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนนั้นครับ หลังจากที่เราตุ๋นมาสักประมาณ 10-12 นาทีนะครับ ตอนนี้เนื้อหมูสุกแล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่าเราอยากได้ความนุ่มเพิ่มเพื่อให้ทานได้ง่ายนะครับแต่เราจะต้องปรุงรสก่อน ปลานะครับ เพื่อให้รสชาติซึมเข้าไปในตัวกระดูกด้วย นี่นะครับ คราวนี้ก็เคี่ยวต่อถ้าเป็นโจ๊กก็อีกประมาณสัก5นาทีนะครับไม่เกินนี้เพราะว่าชอบทานกระดูกที่มันยังหนึบๆเนื้อแน่นๆอยู่แต่ถ้าใครชอบยุ่ยไปเลยก็เคี่ยวจนน้ำงวดไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ครับผมตอนนี้ก็ งวดเคี่ยวมาจนต้องการแล้วนะครับของโจ๊กจะกรุบๆนิดนึงนะครับฉะนั้น ถ้าใครชอบนิ่มๆเคี่ยวนานๆได้ถ้าสักประมาณ25นาทีกระดูกนี่คือจะยุ่ยเหมือนเวลาเราทำแกงจืดนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็จะเป็นมะเขือพวงนะครับเพราะว่าเราปรุงรสไปแล้วเนาะ ครับ อุ๊ยขอโทษ มีก้านหลุดมานึง เก็บก่อนเก็บก่อนอายเขา นี่นะครับ พอลงมะเขือพวงไปเนี่ย เราก็ ใส่พริกครับ ถ้าใครชอบมะเขือพวงสุกก็ใส่ไปตอนที่เราปรุงรสน้ำปลาครับ ช่วงประมาณสัก10 ถึง 12 นาทีโดยประมาณนะครับแต่ มะเขือพวงเนี่ยเจ้าชอบกรุบๆกรอบๆปกติไม่ค่อยทานมะเขือนะครับคือไม่ทานมะเขือสุก ก็จะใส่ไปช่วงนี้แหละแล้วก็ใส่พริกตามลงไปนะครับเพราะว่ามะเขือพวงทานดิบได้นะครับถ้าล้างสะอาดเหมือนเวลาเราทานกับน้ำพริกกะปิอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะฮะหน้าตาจะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดที่เราฉีกไว้นะครับล้างความสะอาดไปแล้ว นะฮะ ตามด้วยใบกะเพรานะครับใส่ดอกกะเพราไปด้วยนะครับ ถ้าใครมีใบกะเพราเล็กกะเพราบ้านนะครับ หรือกะเพราแดงแบบนี้จะค่อนข้างอร่อยมากกว่า กะเพราที่ซื้อตลาดแบบนี้นะครับอันนี้โจ๊กซื้อมาจากรถกับข้าวเพราะว่าหากะเพราเล็กไม่ได้เลยแล้วก็ กะเพราที่โจ๊กปลูกไว้โจ๊กก็เด็ดจนเหี้ยนหมดแล้ว ไม่มีนะครับก็จะได้น้ำขลุกขลิกประมาณนี้นะครับ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิดไฟครับ เป็นอันเสร็จเดี๋ยวเรามาตักใส่จานแล้วก็ลองชิมกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงป่าซี่โครงหมูในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ บ้านๆกินกะข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวเหมาะมาก มาชิมกัน โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อย อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ มันเอียงไม่ค่อยได้กล้องโจ๊กถ่ายคนเดียวไม่มีตากล้อง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนขอกระดูกก่อนเลย นี่นะครับกระดูกอ่อนโจ๊กจะเนื้อติดนิดๆแล้วก็กรุบๆถ้ามีเสียงเด็กร้องไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงลูกชาย <laughs> กำลังวัยงอแงงอแงเลยคือ ถ้าไม่ถ่ายตอนลูกร้องก็ไม่มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ ออกเผ็ดเค็มโดด เราก็จะมีหวานแปร่มๆจากน้ำกระดูกจากกะปิเล็กน้อยแล้วก็ เครื่องสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ไปในเครื่องแกงนะครับก็ให้รสชาติที่มัน ออกเป็นแกงแหละแกงออกแนวเผ็ดร้อนนะครับคือพอจะเรียกว่าแกงป่าได้แต่อาจจะไม่ใช่แบบว่าแกงป่าเหมือนที่เราซื้อกันตามร้านอาหารในกรุงเทพทั่วไปนะครับอันนี้เป็นแบบที่ที่บ้านโจ๊กทำเองเดี๋ยวส่วนผสมอัตราส่วนเช่นเคยครับโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับลงไปจดได้ แล้วก็สูตรพริกแกงเนี่ยโจ๊กจะวางลิงก์ไว้แล้วก็กดลิงก์เข้าไปนะครับลิงก์สีฟ้านะครับก็จะมีสูตรพริกแกงละเอียดเลยพร้อมวิธีการโขลกส่วนผสมต่างๆลองเอามาทำดูนะครับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเล็กร้องแล้วขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย